เดี๋ยวตอนนี้เราได้กล้องมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมา test กันว่า วิดีโอเป็นไง มาดูครับ
ก็สำหรับ EOS RP นะครับที่ได้มาลองเล่นในวันนี้นะครับ หลักๆเลยเนี่ยก็จะชูโรงในเรื่องของ Eye Detection นะครับที่สามารถที่จะโฟกัส โดยที่อ้างอิงจากดวงตาของแบบของเรานะครับ เขาบอกว่าจะสามารถที่จะโฟกัสได้ไวนะครับ แล้วก็ในการ tracking ต่างๆเนี่ยก็จะไม่หลุดออกจากตัวแบบเลยนะครับ ก็จะเห็นได้จากภาพตัวอย่างว่าถ้าเราสาธิตทำการให้ตัวแบบนะครับลองเดินผ่านวัตถุต่างๆเนี่ยไอตัว Eye Detection ก็ยังทำงานได้ดีอยู่นะครับ ซึ่งจุด Auto Focus ของเขานะครับมีทั้งหมดถึง 4,779 จุดนะครับ ถือว่ามากมายเลยทีเดียวสำหรับคนที่ชอบในการโฟกัสแม่นๆนะครับ แล้วก็รวดเร็วแบบนี้นะครับ EOS RP นี้ก็สามารถที่จะทำได้ดีเลยทีเดียว ซึ่งรุ่นนี้นะครับสามารถที่จะต่อหูฟังแบบ 3.5 มิลลิเมตรได้นะครับ เพื่อที่จะมอนิเตอร์หรือว่าฟังเสียงเวลาเราถ่ายวิดีโอนะครับ หน้าจอของตัว EOS RP เนี่ยมีขนาด 3 นิ้วครับ ซึ่งเป็นหน้าจอที่สามารถพับออกมาได้ในสไตล์ Canon นะครับ นั่นก็คือพับออกมาด้านข้างนะครับ สามารถที่จะหมุนเพื่อที่จะให้พิธีกรดูว่าถ่ายตัวเองเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้หลากหลายหลายสไตล์นะครับ หรือว่าจะใช้ถ่ายมุมต่ำๆแล้วก็หมุนหน้าจอขึ้นมาดูได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่ามีประโยชน์มากเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของวิดีโอนะครับวิดีโอนี้บอกเลยว่า Canon RP นี้จัดเต็มมากเลยทีเดียวนะครับ ในการที่ทำกล้อง mirrorless ออกมาสักตัวหนึ่งที่เป็น full frame เนี่ยเขาจัดหนักในเรื่องของ 4K Movie ครับ ที่เขาให้มาถึง 25 เฟรมนะครับ ซึ่งก็เป็นค่ามาตรฐานทั่วไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า 4K ขึ้น 60 เฟรมได้นี่อาจจะทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะแบบตาตรึงตรึงตึงโต๊ะกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งยังไม่จบแค่ 4K Movie นะครับ ยังมีในเรื่องของวิดีโอที่สามารถเปิดฟังก์ชัน HDR ได้นะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นภาพที่ได้จาก HDR ที่เราทำการทดสอบนะครับ ก็คือการถ่ายย้อนแสงนะครับ จะเห็นว่า HDR ของเขาเนี่ยมันสามารถที่จะดึง Shadow ขึ้นมาได้ แล้วก็ลดไฮไลท์ลงไปนะครับ เพื่อให้มีค่าระหว่างกลางนะครับ ไม่สว่างเกินไปไม่มืดเกินไปนะครับ ฟังก์ชันนี้เนี่ยสามารถที่จะเลือกว่าปิดหรือเปิดก็ได้นะครับ สายวิดีโอน่าจะชอบกันนะครับสำหรับกล้องที่มี Peaking Focus นะครับ ผมก็เลยทดสอบให้ดูกันว่า Peaking Focus ของ Canon RP นั้นสามารถที่จะบอกเราได้ดีเลยทีเดียวว่าส่วนไหนนั้นชัด ส่วนไหนนั้นเป็นจุดที่ out focus นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกเปลี่ยนสีได้นะครับ แต่ในตัวอย่างเนี่ยผมก็ใช้เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็เราสามารถตั้งปิดหรือเปิดก็ได้นะครับ เราต้องใช้เป็นโหมด Manual Focus เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็น Auto Focus ก็ไม่สามารถเปิด Peaking Focus ได้นั่นเองนะครับ Canon EOS RP นี้ สามารถที่จะใช้งานฟังก์ชัน Clean HDMI ได้นะครับ เอาไปต่อจอมอนิเตอร์ก็ได้ เอาไปทำไลฟ์ Facebook YouTube ก็จะไม่มีเมนูต่างๆขึ้นมารบกวนสายตานะครับ EOS RP นะครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่คนใช้งานวิดีโอจะมีความแบบตื่นตาตื่นใจขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือมี Digital IS นะครับหรือ Digital Image Stabilizer เนี่ยมาให้ถึง 5 stop นะครับ อธิบายก่อนนะ Digital IS กับการสั่นในเซ็นเซอร์นั้นไม่เหมือนกันนะครับ Digital IS เนี่ยเป็นการใช้ซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยทำให้ภาพเราเนี่ยนิ่งขึ้นเยอะนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเดิมเนี่ยเลนส์ kit ของเขาเนี่ยที่เขาให้มานะครับ มันก็มีระบบกันสั่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดฟังก์ชัน Digital IS นะครับ ไม่ว่าจะเป็น stop ไหนก็ตาม ก็จะช่วยทำให้ภาพเราเนี่ยนิ่งแล้วก็smooth มากขึ้นสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับที่เป็นการ hands-on แบบคร่าวๆนะครับ ยังรู้สึกว่ายังไม่ตื่นตาตื่นใจหรือยังไม่จุใจพอเนี่ย ก็อยากจะให้รออีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอให้product ตัว Canon EOS RP เนี่ยเขาวางจำหน่ายให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวทาง iNewch ก็จะนำมา full review หรือทำการรีวิวโดยละเอียดในเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาข้อมูลทั้งหมดนะครับที่ตั้งคำถามกันเนี่ยไปตอบกันในคลิปเต็มแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทาง Canon แห่งประเทศไทยนะครับที่เรียนเชิญ iNewch เนี่ยเข้าไปร่วมงานเปิดตัว Full Frame ขนาดเล็กและเบาที่สุดในโลกนะครับ ก็น้ำหนักของเขานะครับก็หนักแค่ 485 กรัมเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยโอ้โห ถือสบายมากเลยจริงๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการกล้องนะครับ ครั้งนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ